เทพกระบี่มรณะตอนที่ 52 หลังจากที่อาจารย์ผู้ตรวจสอบประกาศจบแล้ว ทุกคนก็สูดลมหายใจไปด้วยความตกใจ ทั้งลานเงียบสงัดจนกระทั่งได้ยินเสียงเข็มตกได้จำนวนแกนอสูรนี้ทำให้แม้แต่รองอาจารย์ใหญ่จางไปเอินพูดไม่ออก สายตาของเขาจดจ้องไปที่แกนอสูรระดับสองกองใหญ่บนโต๊ะด้วยท่าทางตกตะลึงจำนวนนี้มากกว่าจำนวนแกนอสูรซึ่งผู้ที่ได้ที่หนึ่งโบกาดิได้มามาก สักพักผ่านไปก่อนที่ลูกศิษย์บางคนอดไม่ได้ที่จะตะโกนออกมา ไม่มีทางนี่มันเป็นไปไม่ได้แน่ เขาจะทำได้ยังไง เขายังไม่เป็นเซียนเลย ทำไมเขาถึงได้แกนอสูรมากมายในเขตแดนชั้นสามและยังมากกว่าจอมยุทธชั้นนำของสำนักโบกาดิอีกหรือ นี่มันเป็นไปไม่ได้ เขาจะต้องเอาแกนอสูรพวกนี้มาจากข้างนอกเป็นแน่ เสียงค้านเพียงหนึ่งนี้ทำให้ลูกศิษย์หลายคนร้องคัดค้านออกมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จำนวนแกนอสูรเกือบร้อยที่เจี้ยนเฉินเอามาได้นั้นทำให้หลายคนอิจฉาและรู้สึกไม่ยุติธรรม ในตอนนี้ที่เขาเอาแกนอสูรออกมาถึง118อันอีก ซึ่งมากกว่าจำนวนแกนอสูรระดับหนึ่งที่เขาเอามาเสียอีก ลูกศิษย์หลายคนยอมรับไม่ได้ เอ๊ะ เพื่อนๆค่ะ เมื่อกี้ตอนที่ 51 นั้นมัน 108 ป่ะ มาตอน 52 เขาบอก 118 นะคะ ด้านล่างแท่น คนที่ยืนอยู่ในรายชื่อจอมยุทธอันดับหนึ่งของสำนักคากัด โบกาดิ ที่กำลังจ้องไปทางด้านหลังของเจี้ยนเฉินด้วยความตะลึง ในขณะที่เขาพึมพำออกมา เห็นได้ชัดว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นยังไม่ถึงขั้นเซียนเลย เขาไปได้แกนอสูรระดับสองมากมายขนาดนั้นได้อย่างไรนะ เขาเอามันมาจากด้านนอกจริงๆหรือ โบกาดิอดไม่ได้ที่จะคิดออกมาเหมือนคนอื่น อย่างไรก็ตามเขาก็ปฏิเสธสมมุติฐานนี้ ตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าไปในป่า ผู้บริหารของสำนักยึดเอาอุปกรณ์มิติทุกอย่างของลูกศิษย์ไปแล้ว และลูกศิษย์ก็ได้รับการตรวจอย่างเข้มงวด นอกเหนือไปจากนั้น ป่าก็ยังมีเพียงทางเข้าเดียว ดังนั้นจึงไม่มีทางที่บางคนจะแอบเอาแกนอสูรเข้ามาจากด้านนอกได้ นอกเหนือไปจากนั้น ถ้าบางคนหาวิธีเอาสัตว์อสูรเข้ามาได้จริง โบกาดิเชื่อว่าคงไม่มีใครที่จะโง่มากที่เอาแกนสัตว์อสูรระดับ200กว่าอันเข้ามาได้ในทีเดียว นี่จะทำให้สำนักทั้งหมดตกใจอย่างไม่ต้องสงสัย และผู้บริหารจะต้องจ้างคนมาเพื่อตรวจสอบเรื่องนี้แน่ ใกล้ๆกันก็มีหญิงสวยในชุดที่ขาดรุ่งริ่งมองไปที่ร่างของเจี้ยนเฉินที่อยู่บนแท่นอย่างใจลอยแล้วพึมพำเป็นไปได้อย่างไร เด็กใหม่แบบเขาที่ยังไม่ได้เป็นเซียนเลย จะไปเอาแกนอสูรระดับ200กว่าอันมาได้อย่างไรกัน น้ำเสียงที่ไพเราะของหญิงคนนี้เต็มไปด้วยความตกใจและเหลือเชื่อ ในอีกด้านหนึ่ง เมื่อเขาได้ยินเสียงอาจารย์ผู้ตรวจสอบ ประกาศจำนวนแกนอสูรของเจี้ยนเฉิน เฉิงหมิงเซียงก็ตกใจในขณะที่เขาจ้องอย่างเหลือเชื่อไปที่เจี้ยนเฉิน อย่างไรก็ตาม ในไม่ช้าท่าทางของเขาก็มืดมน และมันก็ถูกแทนที่ด้วยโทสะในที่สุด นี่เป็นเพราะคนที่ได้1 ใน 3ในการแข่งขันแกนอสูรถึงจะได้รางวัล แม้ว่ารางวัลนี้จะไม่ได้มากมายสำหรับคนที่เกิดในตระกูลใหญ่อย่างเขา แต่มันคือเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่และบ่งบอกถึงความแข็งแกร่ง ในตอนแรกนั้น เฉิงหมิงเซียงนั้นก็ได้ที่3แต่ในตอนนี้เมื่อเจี้ยนเฉินเข้ามาแทรก เขาจึงถูกดันตกจาก3อันดับแรก นี่ทำให้เขาโกรธมาก และสิ่งที่ยิ่งยากที่จะยอมรับมากกว่าก็คือ การที่เจียนเฉินยังไม่ได้เป็นเซียนด้วยซ้ำ เจียงหยางเซียงเทียน เขามองออกไป ใบหน้าของเฉิงหมิงเซียงมืดมนมากกว่าเดิมมาก ในขณะที่เขามองไปที่เจียนเฉินด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอาฆาต ในฝูงชน ท่าทางของลั่วเจียนก็มืดมนเช่นกัน เขาจ้องมองเจียนเฉินอย่างเกลียดชัง เหมือนว่าเขาจะกลืนกินเจียนเฉินไปด้วยสายตาของเขา แม้ว่าความแข็งแกร่งของเจียนเฉินในตอนนี้จะยังคงค่อนข้างอ่อนแอ แต่จิตวิญญาณของเขานั้นทรงพลังมาก บางทีเขาคงไม่สามารถสังเกตได้จากสายตาธรรมดา แต่เมื่อมีสายตาบางคนจับจ้องมาที่เขา จิตวิญญาณของเขาก็จับได้ทันที ดังนั้นเจี้ยนเฉินจึงรู้ได้ถึงสายตาที่เต็มไปด้วยความอาฆาตของรั่วเจียนและเฉิงหมิงเซียง เขาหันไปใช้จิตวิญญาณที่ทรงพลังของเขาในการหาแหล่งสายตาที่จ้องมา และเขาก็พบลั่วเจียนที่อยู่ในกลุ่มได้อย่างง่ายดาย เมื่อเห็นท่าทางที่มืดมนของลั่วเจียน เจียนเฉินก็เหยียดออกมา แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจ เขาชิงแกนสัตว์อสูรของรั่วเจียนมาและทำให้เขาปฏิบัติภารกิจไม่สำเร็จ นอกเหนือไปจากนั้น เจียนเฉินยังทำให้รั่วเจียนบาดเจ็บเช่นกัน ดังนั้นมันจึงเป็นธรรมดาที่รั่วเจียนจะเกลียดเจียนเฉินมาก อย่างไรก็ตาม ในขณะที่สายตาของเจียนเฉินหันไปหาเฉิงหมิงเซียง คิ้วของเขาก็ขมวด ในขณะที่เขาแสดงท่าทีช่วยไม่ได้ออกมา เขาไม่ได้มีความแค้นกับเฉิงหมิงเซียง อุบัติเหตุก่อนหน้านี้ที่หอหนังสือนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยกว่าที่จะทำให้เกิดความเกลียดชังรุนแรง เหตุผลหลักก็คือการที่เจียนเฉินแตะเฉิงหมิงเซียนหลุดออกมาจาก3อันดับแรก การที่ได้ติด1ใน3ของสำนักนั้นเป็นความสำเร็จที่เป็นเกียรติมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากคนที่เกิดในตระกูลชั้นสูง เพราะว่าเกียรตินี้จะเพิ่มสถานะของพวกเขาได้มาก ถ้าคนที่เป็น10ยอดจอมยุทธเป็นคนที่เขี่ยให้เขาตกลงมาจาก3อันดับแรกเขาก็คงไม่รู้สึกไม่พอใจ อย่างไรก็ตามเมื่อคนที่เขี่ยให้เฉิงหมิงเซียงตกลงมาจาก3อันดับแรกไม่ใช่แม้แต่จะอยู่ในรายชื่อ10คน แต่ยังเป็นเด็กใหม่ที่ยังไม่ได้เป็นเซียนเลยด้วยซ้ำ นี่ทำให้เฉิงหมิงเซียงที่เป็นอัจฉริยะในด้านการฝึกฝนของสำนักคากัดรู้สึกอับอาย เขาไม่คิดเลยว่าเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาที่สำนักจะมาถึงระดับนี้ และทำให้เขารู้สึกเกลียดเจี้ยนเฉินขึ้นมา แม้ว่าจะยังมีเทียต้าที่เป็นเด็กฝึกหัดของเจ้าสำนัก และมีผู้ที่มีอำนาจมากกว่าที่เขามีหนุนหลังอยู่ แน่นอนว่าเฉิงหมิงเซียงก็ไม่กล้าที่จะไปทำให้อาจารย์ใหญ่โกรธอยู่แล้ว อาจารย์ผู้ตรวจสอบประเมินสูดหายใจลึก และบังคับให้ตัวเองสงบลง เขามองไปที่เจียนเฉินอย่างลึกซึ้งแล้วยิ้ม เจียงหยางเซียงเทียน เจ้าทำให้ข้าประหลาดใจจริงๆ ข้าไม่คิดมาก่อนเลยว่าคนแบบเจ้าที่ยังไม่ได้เป็นแม้กระทั่งเซียน จะได้แกนอสูรระดับ2มามากมายแบบนี้ เจ้าเหนือกว่าคนที่ได้ที่หนึ่งในตอนแรก โบกาดิมาก ดูเหมือนว่าเจ้าจะเป็นคนที่ได้ที่หนึ่งในการแข่งขันนี้ไป อาจารย์ที่ยื่นเข็มขัดมิติและเข็มกัดเกียรติยศให้กับเจียนเฉิน เจียนเฉินหัวเราะและยื่นมือออกไปรับสิ่งของ ท่านอาจารย์พูดเกินไปแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าใครจะได้ที่หนึ่ง เพราะว่ายังมีเทียต้าอีกคนหนึ่ง จำนวนแกนอสูรที่เขามีไม่น้อยไปกว่าข้าเลย หลังจากพูดจบ เจียนเฉินก็เก็บเอาแกนอสูรทั้งหมดเข้าไว้ในเข็มขัดมิติของเขา เมื่อได้ยินคำพูดของเจียนเฉิน อาจารย์ก็มองเจียนเฉินและยิ้มอย่างไม่พูดอะไร หลังจากที่เจียนเฉินเก็บแกนอสูรระดับ2บนโต๊ะทั้งหมดไปแล้ว เขาก็เดินลงมาจากแท่น หลังจากนั้นเทียต้าก็เดินขึ้นไปบนโต๊ะ และเริ่มเอาแกนอสูรระดับ2ของเขาออกมาจากเข็มขัดมิติ เทียต้าเข้ามาในเขตแดนชั้น3กับเจียนเฉิน และเขาก็แบ่งแกนอสูรเท่าๆกัน ดังนั้นพวกเขาจึงมีแกนอสูรปริมาณเท่าๆกับที่เจียนเฉินมี หลังจากที่อาจารย์ผู้ตรวจสอบนับเสร็จแล้ว มันก็แสดงให้เห็นว่าเทียต้านั้นมีแกนอสูรระดับ2อยู่ 119 อัน ซึ่งมากกว่าของเจียนเฉิน1อัน หลังจากที่อาจารย์ผู้ตรวจสอบประกาศจำนวนแกนอสูรของเทียต้าแล้ว คนทั้งหมดในสนามก็ตกใจพูดไม่ออกขึ้นมาอีกครั้ง ด้านล่างแทน คนที่เป็นอันดับที่5จาก10ยอดจอมยุทธของสำนักคากัด จิงหมิงเย่ก็นิ่งอึ้งไป เมื่อมองดูที่นาง นางเหมือนวิญญาณออกจากร่าง นางถูกดันไป2อันดับจากเด็กใหม่2คน ผลลัพธ์นี่มันยากเกินจะยอมรับได้ เพราะว่านางได้ใช้ความพยายามและพลังงานมาก ในการรวบรวมแกนอสูรเหล่านั้นมา นางไม่คิดว่าเด็กใหม่ที่ยังไม่เป็นเซียน2คน จะได้แกนอสูรมามากมายเช่นนี้ ในตอนนี้เองหญิงที่สวยงามมากก็เดินไปที่จิงหมิงเย่และนางก็เข้าไปเอาแขนโอบเอวจิงหมิงเย่เอาไว้ นางหัวเราะและพูดว่าท่านพี่จิง ท่านไม่คิดสินะว่าท่านจะถูกดันให้ตกลงมา2อันดับจากเด็กใหม่2คนใช่หรือไม่ จิงหมิงเย่ถอนหายใจและยิ้มออกมาอย่างขมขื่น คิดไม่ถึงจริงๆ เด็กใหม่2คนนั้นยังไม่เป็นเซียนเลยด้วยซ้ำ แต่พวกนั้นยังได้แกนอสูรมามากมาย 2คนนั้นยังเขี่ยจอมยุทธอันดับ1ของสำนักคากัดโบกาดิให้ตกไปอยู่ที่3อีกด้วย ข้าไม่รู้จริงๆว่าพวกเขาได้แกนอสูรมากมายเช่นนั้นมาได้อย่างไร มันเป็นไปได้หรือไม่ที่พวกเขาจะเอาพวกมันมาจากด้านนอก หญิงสาวหัวเราะคิกคักตอบกลับท่านพี่จริงท่านเดาผิดแล้ว ข้าเชื่อว่าแกนอสูรระดับ2เหล่านั้นได้มาจากความแข็งแกร่งของพวกเขาเอง ไม่ใช่เอามาจากด้านนอกเหมือนที่ท่านสงสัย คำพูดของหญิงคนนี้ทำให้จิงหมิงเย่ผงะ จิงหมิงเย่หันไปและจ้องอย่างสงสัยไปที่หญิงคนนี้ และถามด้วยน้ำเสียงอยากรู้ เสี่ยวลี่ ทำไมเจ้าถึงพูดเช่นนั้นล่ะ หญิงคนนั้นยิ้มอย่างลึกลับในขณะที่นางแสดงท่าทีมีเกียรติออกมา นางพูดเสียงเบาๆว่าท่านพี่จริง ข้าเจอสองคนนั่นในเขตแดนชั้นสองและอยู่กับพวกเขามาทั้งวัน ท่านจะประเมินพวกเขาต่ำไม่ได้ พวกเขาทั้งคู่นั้นน่ากลัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจียงหยางเซียงเทียน เขาฆ่าสัตว์อสูรระดับหนึ่งไปหลายร้อยตัวด้วยแท่งเหล็กธรรมดา โดยการแทงทะลุไปที่คอของพวกมัน จริงหรือ จิงหมิงเย่ถามออกมาอย่างตกใจ เห็นได้ชัดว่านางนั้นไม่เชื่อ แน่นอน ข้าเห็นมันกับตา ไม่มีทางที่จะไม่ใช่ หญิงคนนั้นก็ยืดอกขึ้นมาและพูดอย่างมั่นใจ อีกทั้งคืนนั้น พวกเราได้เจอกับการโจมตีลับจากหมาป่าสีน้ำเงินมากกว่า 20 ตัว ทั้งสองฆ่าพวกมันทั้งหมดอย่างไม่ต้องพยายามมากเลย อะไรนะ จะพูดว่าพวกนั้นสองคนฆ่าหมาป่าสีน้ำเงินมากกว่า 20 ตัว ด้วยตัวของพวกเขาเองงั้นหรือ เมื่อได้ยินแบบนี้ จิ้งหมิงเย่ก็อดไม่ได้ที่จะเก็บอาการตกใจเอาไว้ แม้ว่านางจะเป็นเซียนระดับสูง แต่นางก็ยังต้องหนีหากนางไปเจอกับสัตว์อสูรระดับหนึ่ง20 กว่าตัวเข้า อย่าว่าแต่การจะฆ่าพวกมันเลย หญิงสาวคนนั้นพยักหน้าออกมาอย่างกระฉับกระเฉง แล้วพูดออกมา ใช่แล้วท่านพี่จริง ถ้าเห็นมันมาเองเลยนะ แม้ว่าเจียงหยางเซียงเทียนและเทียตาจะยังไม่ได้ควบรวมอาวุธเซียนของพวกเขา แต่ความแข็งแกร่งของพวกเขาก็ไม่ได้อ่อนไปกว่าเซียนเลย นี่เป็นเหตุผลที่ข้าบอกว่าแกนอสูรของพวกเขานั้นไม่ได้เอาเข้ามาจากด้านนอกแน่ เมื่อได้ยินแบบนี้จิงหมิงเย่ก็ก้มหัวลงและคิดอย่างเคร่งเครียด แม้ว่าเจียนเฉินและเทียตาจะเขี่ยให้นางตกจาก1 ใน 3แต่นางก็ไม่ได้แสดงร่องรอยของความผิดหวังมากออกมา เห็นได้ว่าจิงหมิงเย่นั้นไม่ใช่คนที่จิตใจคับแคบ หลังจากที่การประเมินจบพิธีมอบรางวัลก็เริ่มขึ้น ในครั้งนี้1 ใน 3สำหรับแกนอสูรระดับ1และที่2จะได้รับรางวัลเดียวกัน รางวัลที่1เป็นแกนอสูรระดับ4และเหรียญเกียรติยศที่ทำมาจากเหรียญม่วง ทั้งที่2และที่3จะได้แกนอสูรระดับ3และเหรียญเกียรติยศที่ทำมาจากเหรียญทอง เหรียญเหล่านี้ไม่ได้มีมูลค่ามาก แต่มันแสดงถึงความสำคัญมาก ดังนั้นแม้แต่ชนชั้นสูงที่มีคนหนุนหลังที่ทรงพลัง ยังไม่สามารถละสายตาของเหรียญเกียรติยศพวกนี้ได้ เจียนเฉินและเทียตาได้2อันดับแรกสำหรับแกนอสูรขั้นที่1และขั้นที่2พวกเขาจึงได้รางวัล2ครั้ง ที่3สำหรับแกนอสูรระดับ1ยังเป็นของมู่เทียน และที่3ของแกนอสูรระดับ2เป็นของจอมยุทธอันดับ1ของสำนักคากัดโบกาดิ หลังจากที่พิธีรับรางวัลจบลง เจียนเฉินก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาอย่างตื่นเต้น ไปที่พลังงานที่บริสุทธิ์พวยพุ่งออกในแกนอสูรระดับที่4ที่เขาถือเอาไว้ในมือ ด้วยการที่มีแกนอสูรระดับ4พร้อมกับแกนอสูรอื่นมากกว่า200อันในเข็มขัดมิติของเขา มันก็ทำให้เขาใช้ไปได้อีกนาน ตามการคาดการณ์ของเจียนเฉิน เขาไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องการไม่มีแกนอสูรให้ใช้ไปอย่างน้อย1ปีจบแล้วนะคะสำหรับตอนที่52ค่ะเราก็มาสรุปกันหน่อยเนาะก็แกนอสูรระดับ1ก็เจี้ยนเฉินนะคะพระเอกของพวกเราได้ที่1ค่ะแล้วก็ที่2เป็นเทียต้าแล้วก็ที่3ก็เป็นมู่เทียนส่วนนะคะแกนอสูรระดับ2เนาะที่1ก็เป็นเทียต้าตำแหน่งเนี้ยได้มางงๆอ่ะได้มามากกว่าเจียงหยางเซียงเทียนของแอดวานได้ยังไง1อันนะคะมาตอนไหน <laughs> มาตอนไหนเขาแบ่งเท่ากันไม่ใช่เหรอจากนั้นนะคะที่2ก็จะเป็นเจี้ยนเฉินหรือว่าเจียงหยางเซียงเทียนเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ที่3นะคะก็จะเป็นโบกาดินะคะเอาละค่ะเดี๋ยวตามหวานไปในตอนที่53นะคะมีความสุขกันมากๆค่ะหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ